สำหรับหมอนิติเวชนะครับหรือว่านิติเวชแพทย์หรือแพทย์ทางด้านนิติเวชนะครับมีหลายคำมากแต่ก็คืออันเดียวกันหมดนะครับนะ ก็จะเป็นแพทย์ที่ทำงานเกี่ยวกับ ศพคดีนะครับเนาะ งานหลักๆเลยก็คือเกี่ยวกับศพคดีศพคดีก็คือศพที่เสียชีวิตผิดธรรมชาตินะครับตามกฎหมาย แล้วก็ แบ่งอีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นส่วนของผู้ป่วยคดีครับ ก็จะเป็น ผู้ป่วยที่ถูกกระทำ ไม่ว่าจะเป็นถูกทำร้ายร่างกายหรือว่าได้รับบาดเจ็บจราจรนะครับเนาะหรือถูกล่วงละเมิดทางเพศอะไรต่างๆพวกนี้ครับก็จะเกี่ยวข้องกับงานทางด้านนิติเวชด้วยครับคือทางหมอนิติเวชเราอย่างที่บอกครับว่า แบ่งเป็น2ส่วนใหญ่นะเอาทางส่วนแรกก่อนก็คือเรื่องของศพคดีครับศพคดีเนี่ยก็จะเป็นการ ตรวจสอบหาสาเหตุการตายของผู้ที่เสียชีวิตจากการเสียชีวิตผิดธรรมชาติตามกฎหมายซึ่งได้แก่ ถูกทำร้ายนะครับเนาะ1ก็คือถูกฆ่าตาย2คือฆ่าตัวตาย3คืออุบัติเหตุ4คือถูกสัตว์ทำร้าย5คือตายโดยยังไม่ปรากฏเหตุนะครับใน5อย่างนี้ทางหมอนิติเวชได้รับการเรียกจากพนักงานสอบสวนให้ไปตรวจสอบที่สถานที่เกิดเหตุนะครับแล้วก็ เมื่อตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุแล้วก็นำศพมาผ่าชันสูตรดูเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตนะครับเนาะเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงว่าจริงๆแล้วเกิดจากการเสียชีวิตจากอะไรกันแน่ เพราะบางทีแล้ว การเสียชีวิตที่เราเห็นอยู่นั้นนะมันเป็นภาพที่เราเห็นอยู่ปรากฏอยู่ จากคนที่ต้องการให้เราเห็นแบบนั้นแต่จริงๆแล้วเหตุการณ์ คืออะไรหรือว่าเสียชีวิตจากอะไรกันแน่นั่นคือเราจะต้องผ่าตรวจดูครับถึงจะทราบครับผมนอกจากการผ่าศพหรือการตรวจศพคนตายแล้วนะครับก็ยังมีอีกงานหนึ่งที่เป็นงานเกี่ยวกับผู้ป่วยคดีครับเนาะผู้ป่วยคดีก็ได้แก่ คนไข้ที่ถูกทำร้ายร่างกายคนไข้ที่ได้รับอุบัติเหตุหรือ ผู้ป่วยที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศมาหรือเด็กถูกทารุณกรรมมานะครับเนาะไม่ว่าจะเป็น เหตุต่างๆพวกนี้ครับที่เกิดจากการกระทำทางด้าน ที่ผิดกฎหมายมานะครับตรวจหาสารเสพติด ตรวจหาระดับแอลกอฮอล์ในเลือดของที่พนักงานสอบสวนส่งมาให้ตรวจนะครับเนาะหรือแม้กระทั่งการตรวจหา DNA เพื่อพิสูจน์ความเป็นพ่อแม่ลูกนะครับเนาะก็อยู่ในงานของนิติเวชสำหรับ คนเป็นนะครับเนาะหรือผู้ป่วยคดีครับก็อยู่ในส่วนนี้ด้วยครับแบ่งเป็น2ส่วนครับผมเมื่อเกิดเหตุความรุนแรง ที่เกิดขึ้นนะครับหรืออะไรก็ตามที่เป็น อย่างยกตัวอย่างว่าถูกทำร้ายร่างกายมานะครับอันดับแรกก็คือมาโรงพยาบาลเพื่อรักษาแผลหรือรักษาการบาดเจ็บก่อนนะครับแล้ว ทางเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลจะนัดพบกับแพทย์นิติเวชทางคลินิกแพทย์นิติเวชอีกทีหนึ่งในวันถัดไปนะครับเพื่อให้แพทย์นิติเวชได้ลงรายละเอียดของการบาดเจ็บแล้วก็ให้ความเห็นกับพนักงานสอบสวนนะครับก็จะมีเอกสารจากพนักงานสอบสวนมาให้แพทย์นิติเวชเนี่ยลงรายละเอียดของการบาดเจ็บแล้วก็ให้ความเห็นทางการแพทย์ว่าการบาดเจ็บเกิดจากอะไรเกิดจากอาวุธอะไร พบหลักฐานการถูกข่มขืนกระทำชำเราหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับนะหรือการบาดเจ็บนั้นเป็นการบาดเจ็บที่เป็นอันตรายสาหัสไหมอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเพื่อเอาไปประกอบการพิจารณาคดีเพื่อไปเป็นหลักฐานหรือเป็น ข้อพิสูจน์ทางกฎหมายว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างนี้เป็นต้นครับผมครับในการเรียนที่จะมาเป็นหมอนิติเวชนะครับเนาะก็หมอนิติเวชเนี่ยเป็นหมอเฉพาะทางนะครับเนาะเพราะฉะนั้นก่อนที่จะมาเป็นแพทย์นิติเวชได้จะต้องจบแพทย์6ปีก่อนนะครับก็คือจะต้องสอบเข้าแพทย์แล้วก็เรียนแพทย์จนจบ6ปีก่อน แล้วก็เมื่อจบ6ปีแล้วก็ไปใช้ทุนนะครับจะใช้ทุน2ปี3ปีอันนี้แล้วแต่ต้นสังกัดที่แพทย์คนนั้นอยู่ เมื่อใช้ทุนเสร็จแล้วก็เข้าไปเรียนตามโรงเรียนแพทย์นะครับที่มีการสอนอยู่ ซึ่งในการเรียนนิติเวชเนี่ยก็จะมี บางส่วนบางรายวิชาครับที่จะต้องไปเข้าไปเรียนอยู่กับทางตำรวจก็คือจะถูกส่งไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยนะครับอย่างเช่น ส่งไปที่สำนักพิสูจน์หลักฐานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติอะไรอย่างนี้เป็นต้นครับเพื่อเข้าไปเรียนรู้กระบวนการทำงานครับผม ความยากในการเรียนทางด้านนิติเวชนะครับเนาะ ถ้าเป็นตอนช่วงเรียนอยู่ในช่วง เป็นนักศึกษาแพทย์นะครับเนาะ ก็จะเป็นเรื่องของความกลัวกลัวศพกลัวผี กลิ่นที่ไม่พึงประสงค์อย่างเงี้ยครับเนาะเพราะว่ากลิ่นศพกลิ่นบางทีไม่ใช่ศพธรรมดาเป็นศพเน่าด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะ ก็จะทำให้มีความ ยากหรือความลำบากในขณะที่เรียนเช่นกันนะครับเนาะ ส่วนตอนที่ กำลังจะเรียนเป็นแพทย์นิติเวชเนี่ยนะครับเนาะ ความยากก็เช่นกันครับก็คือความเน่าของศพหรือการเปลี่ยนแปลงสภาพของศพทำให้ยากต่อการที่จะค้นหาความจริงมากขึ้นนะครับเนาะแต่ก็มันก็ยังมีวิทยาการหรือมีเทคโนโลยีที่จะช่วยให้เราผ่านตรงนั้นไปได้นะครับแล้วก็ความยากส่วนใหญ่แล้วอยู่ตรงสภาพทางกายภาพที่ไม่น่าดูแล้วก็ ไม่พึงประสงค์ต่างๆในกรณีที่เป็นศพเน่าศพถูกไฟไหม้จนไม่ทราบว่าเป็นใครหรือ เจอชิ้นส่วนของศพอะไรอย่างนี้ก็ตามนะครับเนาะประเด็นแรกของศพประเภทแบบนี้ก็คือการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลครับเนาะพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลก็คือผู้ตายเป็นใครนะเป็นคำถามแรกที่จะปรากฏอยู่ในหัวของนิติเวชแพทย์ก็คือผู้ตายเป็นใครเราจะต้องหาว่าคนนี้ เป็นใครนะครับเนาะ เป็นใครก็ได้มาจากหนึ่งก็คือถ้าเป็นศพถ้ายังมีลายนิ้วมืออยู่ก็เราก็สามารถตรวจลายนิ้วมือได้นะครับเนาะหรือถ้าเป็นศพเน่าเน่าจนเปลี่ยนแปลงสภาพมากๆแล้วก็ยังมีฟันตรวจสภาพฟันได้นะครับนะ ถ้าเน่าเยอะกว่านั้นอีกหรือบางทีเราไม่มีประวัติการทำฟันของศพอยู่ เราก็อาจจะใช้เรื่องของการตรวจกระดูกได้นะครับเนาะ นอกจากตรวจกระดูกแล้วอันนี้ผมไล่ลงไปเรื่อยๆจากภายนอกครับเนาะแล้วก็นอกจากตรวจกระดูกเสร็จปุ๊บก็คำตอบสุดท้ายก็จะเป็นการตรวจ DNA แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลมันเป็นการเปรียบเทียบนะครับเนาะเพราะฉะนั้น เราจึงจะต้องมี DNA ที่จะต้องมาเปรียบเทียบอย่างเช่น บางทีเราดูในหนังครับว่า เอาเลือดหรือเอากระดูกอะไรมาแล้วไปใส่เครื่องเสร็จปุ๊บเครื่องก็ออกมาเป็นโปรไฟล์เป็นหน้าคนอะไรแบบนั้นซึ่ง ในเรื่องจริงแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับเราจะต้องมี สิ่งที่มาเปรียบเทียบว่าคนคนนี้ใช่คนคนที่เราต้องการจะเปรียบเทียบจริงๆไหมเพราะฉะนั้นเราจึงต้องมีข้อมูลเพื่อมาเปรียบเทียบด้วยข้อมูลเอามาจากไหนบ้างก็ต้องเอามาจากญาติเอามาจากพ่อแม่พี่น้องที่จะต้องไปเจาะเลือดของเขามาแล้วเพื่อมาเปรียบเทียบกับศพที่สงสัยว่าจะเป็นคนในครอบครัวของเขาแบบนั้นครับเวลาที่เราทำงานก็คือเราก็ต้องอยู่เวรเนาะ เวลามันจะมีเวลาทำงานในเวลาราชการก็ 8:30 ถึง 4:30 อยู่แล้วครับแต่ทีนี้หลังจากเวลานั้นเขาเรียกว่านอกเวลาราชการเราก็จะมีเวรนอกเวลาราชการ เวรก็จะ ผลัดเปลี่ยนแบ่งกันไปครับเนาะซึ่งถ้าอยู่เวรก็แน่นอนเราก็ต้องเตรียมรับสภาพของการถูกเรียกนะเราเรียกว่าถูกเรียกไปตรวจสถานที่เกิดเหตุ มีเหตุเมื่อไหร่ก็โดนเรียกไป ก็ต้องพร้อมที่จะออกครับผมในการที่จะไปตรวจสถานที่เกิดเหตุกับพร้อมกับคุณตำรวจอะไรอย่างนี้เป็นต้นครับ สำหรับคนที่กำลังมองว่าสาขานี้จะเรียนดีไหมหรือจะมาเป็นเข้ามาเป็น ร่วมวิชาชีพหรือจะมาทำงานทางด้านนี้ไหมก็คือต้องถามตัวเองก่อนครับว่า ตัวเองชอบในเนื้องานทางด้านนี้ไหมเนื้องานของเราคือการอยู่กับสิ่งที่ไม่ค่อยพึงประสงค์ของคนอื่นสักเท่าไหร่เนาะอยู่กับศพ อยู่กับความโศกเศร้าเสียใจของบุคคลอื่นนะครับเนาะ การค้นหาความจริงถ้าเกิดว่า ใครที่ชอบความท้าทายในการค้นหาความจริงหรือสาเหตุการเสียชีวิตต่างๆเนี่ยผมก็คิดว่าถ้าเราไม่ได้หมกมุ่นอยู่กับความเศร้าโศกเสียใจของคนอื่นหรือ เรามองเห็นว่ามันเป็นเรื่องของธรรมชาติเนี่ยผมว่างานนี้ก็เป็นงานที่น่าสนใจครับที่ท้าทายที่จะทำให้ สามารถเข้า มาประกอบวิชาชีพทางด้านนี้ได้ครับการเรียนการสอนในรายวิชานิติเวชศาสตร์มีอยู่ในชั้นปีที่5และชั้นปีที่6นะครับเนาะในปัจจุบันอยู่แล้วนะครับส่วน การที่จะมาฝึกเป็นหมอนิติเวชเลยเนี่ยนะครับเนาะ ของคณะแพทย์มน.เรายังไม่ได้เปิดรับนะครับเนื่องจากว่าเรายังมีบุคลากรยังไม่ครบนะครับก็ตอนนี้บุคลากรเราส่งไปศึกษาต่ออยู่ก็จะกลับมาเป็นอาจารย์ เมื่อจำนวนอาจารย์ครบก็จะครบตามเกณฑ์ที่กำหนดของที่จะเปิดเพื่อเทรน เป็นแพทย์ทางด้านนิติเวชได้ก็จะมีการเปิดขึ้นครับในไม่ช้าครับ สำหรับงานที่ผมทำอยู่นี้นะครับ มัน <coughs> เป็นงานที่ ทางการแพทย์บางคนบอกว่าทำไมเป็นหมอทางด้านนี้นะครับเนื่องจากว่าเป็นหมอที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการรักษาผู้ป่วยเลย นะครับ ส่วนใหญ่แล้วแพทย์เราจะเจอว่าเป็นผ่าตัดหรือรักษาคนไข้ทำให้เขาหายทำให้เขาไม่ตายนะครับเนาะแต่สำหรับผมแล้วเป็นหมอที่ไปตรวจเมื่อคนเสียชีวิตไปแล้วเป็นส่วนใหญ่ในสำหรับงานของผม ผมมองว่า รัฐบาลเราหรือว่าหน่วยงานของรัฐเราเนี่ยดูแลกันมาตั้งแต่เกิดก็เข้ามาดูแลมาให้สิทธิ์ในการ ดูแลรักษาการเกิด เมื่อเจ็บป่วยก็มีสิทธิ์การรักษาในการเจ็บป่วยเมื่อเสียชีวิตผมก็คิดว่า เมื่อเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย แล้วถ้าเราถูกคนอื่นทำให้เสียชีวิตเนี่ยรัฐก็ควรจะ ได้ทำหน้าที่ตรงนี้คือเราเสียชีวิตไปแล้วเราก็ควรจะได้รับสิทธิ์ในการที่มีคนมาคอยปกป้องและดูแลสิทธิ์ของเราหลังจากที่เราเสียชีวิตไปแล้ว ให้คนที่อยู่ข้างหลังของเราได้รับความเป็นธรรมให้เราได้รับความเป็นธรรม หรือได้รับ การชดเชยหรือการเยียวยาที่เหมาะสมหลังจากที่เราเสียชีวิตไปแล้วจากเหตุอะไรก็ตาม ซึ่งคนที่ทำหน้าที่ตรงนี้ ก็ควรที่จะเข้ามาช่วยดูแลตรงส่วนนี้ซึ่งยังมีไม่ค่อยเยอะในคนที่จะเข้ามาดูแลตรงส่วนนี้ผมคิดว่าควรจะมีคนที่เข้ามาตรงส่วนนี้ด้วยเนาะ แล้วก็ งานที่มักจะท้าทายกับผมก็คือ ผมสามารถที่จะ บอกกับคนที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ เนื่องจากว่าเป็นญาติของผู้เสียชีวิตนะครับว่า เราจะป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นได้อีกนะ หรือเราจะทำยังไงไม่ให้เหตุการณ์ที่มันเคยเกิดไปแล้วเนี่ยเกิดกับเราอีก ผมยกตัวอย่างอย่างกรณีที่ผมผ่าศพไปนะครับเนาะ ผมผ่าไปแล้วเนี่ย เป็นศพที่เสียชีวิต ไม่ทราบสาเหตุ ยังหนุ่มอายุยังน้อยยังหนุ่มอยู่พอผ่าไปแล้วผมเจอโรคที่เป็นโรคทางพันธุกรรมชนิดหนึ่งซึ่ง อาจจะพบได้ในคนในครอบครัวเขาอีกนะครับเนาะซึ่งผมพอผ่าเจอแล้วผมรายงาน ผมโทรไปหาญาติเรียกญาติกลับมาคุยกับผมว่าเนี่ยหมอผ่าแล้วไปเจอรอยโรคแบบนี้ซึ่งอาจจะเป็นโรคทางพันธุกรรมแนะนำให้เขาไปตรวจเพิ่มเติม ปรากฏว่าเขาไปตรวจแล้วเขาก็เจอโรคที่อาจจะทำให้เสียชีวิตเหมือนคนในครอบครัวคนแรกไปซึ่งเราก็ป้องกันไม่ให้เขาเกิดได้เพราะว่าโรคนั้นผ่าตัดหายแล้วก็ไม่เป็นอีกอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็มันก็เป็นอีกงานหนึ่งที่ช่วยคนที่ยังมีชีวิตด้วยเช่นกันแต่ว่าเป็นการหาจากคนที่เสียชีวิตไปแล้วอย่างเงี้ยครับสำหรับประชาชนทั่วไปครับถ้าเกิดว่า พบหรือประสบเหตุที่ พบว่ามีศพหรือว่ามีเจอคนเสียชีวิตนะครับ ถ้าเรามั่นใจว่าเขาเสียชีวิตแล้วแน่ๆครับก็ ให้โทรแจ้งกับเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับไม่ว่าจะเป็น191หรือโทรหาตำรวจหรือโทรหากู้ภัยก็ได้ครับ พยายามไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวในบริเวณนั้นนะครับเนาะไม่เข้าไป เพิ่มหลักฐานหรือบางทีหลักฐานบนตัวเราไปตกอยู่ในสถานที่เกิดเหตุเนี่ยเราอาจจะเป็นผู้ต้องสงสัยได้เพราะฉะนั้นเราเจออยู่ตรงไหนเราก็พยายามกั้นไว้ครับเนาะไม่ต้องเข้าไปข้างในแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่รัฐครับแล้วก็เดี๋ยวเจ้าหน้าที่รัฐก็จะเข้ามาจัดการเองครับ